ตั้งนะโมสามชั้น วันทานบจบหัตถา ก้มศิระกราบสามหน น้อมกมลลงพื้น ทุกวันคืนสำรวมตั้งรัตนังยังกระหม่อมไว้ทั้งจอมหัวผู้ข้าสมมาน้อมคู่สุวรรณ อรหังห่างเสียงกั้นกิเลสบันเทิงตัณหา สัมมาสัมพุทโธโอภาสแสงปัญญาจา ภควาพระองค์นั้น อรหันต์โหสุยาง พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิข้าบูชาแก้วที่เพิงสูง สวากขาโตมุ่งตัดแก้งหุงเห็นปัญญา ภควตาพระองค์สอนบ่อนที่ควรคะนิ่งย่ำ ธัมโมคำสอนสี่ส่วนดีมีสุขบ่สร้าง ธัมมังนะมัสสามิข้าวันทาน้อมนมัสการ สุปฏิปันโนงามทุกด้านศีลธรรมทานปฏิบัติ ภควโตหัดคล่องสงฆ์พุทธองค์นั้นวางไว้ สาวกสังโฆให้หมู่สงฆ์คลายความแตกต่าง สังฆังนะมามิข้าวันทาน้อมนมัสการ มาตาปิตลังคุณเลิศชาติล้านแผ่นสุดแดนขาน อหังวันทามิปรีกมลบ่คมหู ครูอุปัชฌาย์ยังไถ่ใจนักสอนพรล่มพาน อหังข้าขอกราบการวันทามิระลึกไหว้บูชาไว้ส่วนสูง ด้วยจิตใจใฝ่มุ่งบำรุงชาติศาสตร์กษัตริย์หวังขจัดบ่อนมึนเมาให้ยืนยาวขาวพัว ส่วนสลัวมัวเมาให้ใสพาวแก้งประจ่างสมความหวังข้าตั้งไว้อันใจเกลี้ยงให้เที่ยงสั้น สาธุบุญดังนั้นอธิษฐานอยู่เชิดชูดี บารมีเขียนสารผ่านพระธรรมอันงามแท้เห็นกระแสใสขามน้ำวังวนบ่ตนต่ำ เห็นส่วนงามแก่นแก้วสืบแนวเนื้อนอโบล่มปัญญาไขให้ลวงมุมบ่จมคิดติดตัณหา อย่าได้ฆ่าโลกีหากมันมีกุศลใดขอให้ใจจงจ้องจองทำให้จิตแก่นในเด้อ ขอให้แจมผู้พ้นปนเสือเผาเจริญส่วนสมบัติปราดบ่เอิ่นเพียงเชิญซอยเป็นห้อยแสง มนุษย์แง่งแพ่งแต่เขาให้อยู่เน่าแต่เพียงอยู่สุดแม่นสู้มนุนาวสกาวแสงแง่งเห็นปอง ไปตามข้องแก่นแท้ให้แล่ได้ใส่มโนผู้ขาเด้อ ไปตามข้องแก่นแท้ให้แล่ได้ใส่มโนผู้ขาเด้อ ก่อนสิบรรยายเว้าสิขอกล่าวคุณบิดาเทิงมารดามหาคุณให้อุ่นไอผะไทยอ้อม หัวใจย่อมแก่จอมเจ้าเปรียบยังเอาบ่กำเกิงตั้งแต่เกิดอาศัยเพิงเว้าถึงคุณบุญชาตินี้บ่มีพอสิ่งทอเทียม ขอยกคุณนั้นยอดเยี่ยมเฮี้ยมขอกันกันปฐมเป็นข้าร่วมข่วมผญาคาพระคุณผู้บุญเลี้ยง หมึกบ่เพียงจารึกย้อนแสนทอนหารล้านทอนแทงของมีค่าราคาแพง แสงพระคุณลื่นทบเท่าบุญคุณเจ้าเกินฟ้าดิน ยกคำเว้าประกอบเรื่องให้ปราดเปรื่องเอียเคียงจิต ขอประดิษฐ์ภาคบ่เศร้าประกอบเอามาเติมแต้ม คือดังแซมเฮือนให้ภายในดูสง่าเอตกแต่งสมราคาว่าผญาเป็นบั้นบั้นวิจิตรสั้นส่วนเสลา หลายแต่ตกแต่งเต้าเป็นเข้ากอข้อผญาล้วนแต่มาจากพระธรรมอันงดงามเพิ่นนำไว้ เพียงขยายให้เห็นขอพอคนฟังเข้าใจง่าย ฟังหรืออ่านผญาไขเห็นบ่อนใจกุนเกื้อกุณาเสื่อมนุษย์คน ส่วนคำเว้านี่ก็ค้นจากต้นเก่าเหง้าอัดมังคลัตที่ปานีภาคสองมีประกอบไว้ ในมงคลข้อห้ามเว้นกระทำบาปซาชั่วอีก สำรวมระวังตัวบ่เมามัวมัดสะเว้นเอามาเน้นเนี่ยคักใจ ปฐมก่อนตอนเข้าหากมีกล่าวคาถาใดผิดพลาดไปบ่ถืกทางให้ซอยวางความพลั้ง เพียงแต่หวังตั้งใจชี้หน้าที่ธรรมเพิ่นนำว่าเผยแผ่พุทธศาสนาสอนธรรมะพระบอกฮู้ บ่ล้มคู่ตั้งฟังธรรม ขอในเด้อขอปัญญาให้ซอยคำหลิงลำย่านวิถีเห็นปองดีมีทางได้ย่างตรงข้องต้อง คันล่องอัดถือขัดแท้กระแสผลเหตุคนค่าขอในเด้อ ขอให้ฮุงเจริญตาผญาไหลดังน้ำไขถ้ำแก่งแก่ผู้ฟัง ขอในเด้อขออย่ามีเหตุห่างพลังส่วนมวลกุศลพุทธมนต์ได้บรรยายเป็นฝ่ายหนุนทุนเติม ขอในเด้อขอให้เติมอย่ามีพร่องเสมอคลองน้ำเต็มฝั่งเทโวศาสตร์วัดสาลังชำระสางหมองอ่น ให้หนีพ้นห่างภัย คุณเอ๋ยคุณ คุณบิดามารดาไทย คุณทุกฝ่ายขอบูชาปูชนียานพครบอันนั้นเพิ่นขานไว้ คุณทั้งหลายที่เคยส้นขอผลใจตั้งไว้แหน่ ให้มาปกให้มาแผ่คุ้มให้แก่ปากผู้ข้าเวลาเว้ากล่าวพระธรรม คุณศีลท่านจงซอยคำอุปถัมภ์ทรงดำรงหนุนสรรพคุณสู่คาถาเพื่อประชาให้เห็นพอ บัดนี้หนอเริ่มต้นสาธุชนสดับอ่าน ขอในเด้อขอให้เห็นทางผ่านสำราญใจได้หม่องส้นเสพผลพอพันพระธรรม ขอในเด้อขอเจริญยิ่งล้ำเห็นธรรมพันสุขขาว ขอเรื่องเล่าขานไขได้ซอยใจหนักในกลุ่ม มรสุมกิเลสเปื้อนไฟเผาเฮือนอาไทยมนต์ขอในเด้อ ขอทุกท่านสาธุชนเย็นกมลในภพพอหายความท้อเกิดมันเพียร ใจผู้ข้าเอ้ยถึงเคยดำดังเปลี่ยนในเวียนใส่ทางสงบพอป้องหลบหลีกเว้นเคยเข็นน้ำตะหลำหาย สะอาดใจมีหลักตั้งฮู้หนทางสิเดินต่อ ฉลาดหลักฮู้หม่องก่อตัดต่อขวงบ่วงแก้หม่อมใจความด้วยหน่วยมณีแน่เด้อ สันดอกว่า